ONE Championship เจเน็ต ท็อดด์อำลาสังเวียนอย่างเป็นทางการในวัย 38 ปี ปิดฉากอาชีพนักสู้อย่างสมเกียรติสำหรับเจเน็ต ท็อดด์ตำนานหญิงแกร่งวัย 38 ปีจากสหรัฐอเมริกาที่ขึ้นชกในไฟต์อำลาสังเวียนไปเป็นที่เรียบร้อยด้วยการป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวท 105-115 ปอ ของตนเองกับเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม เจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกเฉพาะกาลวัย 22 ปีในศึก ONE Fight Night 20 เมื่อวันเสาร์ที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมา โดยเจเน็ตฝากผลงานสุดท้ายเอาไว้อย่างสมศักดิ์ศรีนักสู้ระดับโลกด้วยการแลกฝีมือกับคลื่นลูกใหม่ที่อายุน้อยกว่าถึง 16 ปีอย่างเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้ม ได้อย่างสนุกตลอดทั้ง 5 ยกก่อนจะตกเป็นฝ่ายแพ้คะแนนเอกฉันท์และต้องส่งต่อบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทตัวจริงให้กับนักสู้ขวัญใจชาวไทย ต่อไป เจเน็ต vs เพชรจีจ้า โดยหลังจบการแข่งขัน เจเน็ตได้กล่าวเปิดใจถึงความรู้สึกในไฟต์อำลาสังเวียนของตนเองที่ได้ประชันฝีมือกับอนาคตของวงการการต่อสู้อย่างเพชรจีจ้าก่อนจะกล่าวขอบคุณทั้งน้ำตาสำหรับทุกแรงใจที่ได้รับจากเหล่าแฟนคลับทั่วโลกท่ามกลางเสียงปรบมือเพื่อให้เกียรติเธออย่างกึกก้องจากแฟนๆนับพันในสนามมวยเวทีลุมพินี เพชรจีจ้าเป็นนักสู้ที่เก่งและมีความสามารถมากค่ะฉันดีใจมากที่ไฟต์สุดท้ายของฉันมีความท้าทายอย่างสมศักดิ์ศรีฉันไม่อยากเชื่อว่าเธออายุแค่นี้จะขึ้นมาอยู่บนเวทีระดับโลกและโชว์ฟอร์มขนาดนี้ได้สุดยอดจริงๆที่ได้เห็นกับตาและได้เป็นส่วนหนึ่งของไฟต์นี้ค่ะ ฉันแค่อยากบอกว่าขอบคุณเพื่อนๆและแฟนๆทุกคนที่ให้ความรักและสนับสนุนฉันมาตลอด มันมีความหมายสำหรับฉันมากๆบนเส้นทางอาชีพนักสู้มีทั้งช่วงขาขึ้นและขาลงแต่พวกคุณผลักดันให้ฉันดีขึ้นเรื่อยๆฉันได้รู้จักตัวเองมากขึ้นและเห็นถึงสิ่งที่ฉันทำได้ฉันหวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆได้เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วเจเน็ตยังทำเซอร์ไพรส์นำพวงมาลัยมากล่าวขอบคุณบิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงที่มอบโอกาสให้เธอได้เข้ามาทำความฝันให้เป็นจริงด้วยการแสดงฝีมือบนเวทีระดับโลก ONE ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาจนกลายเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของเธอ ฉันอยากบอกคุณชาตรีและทีมงาน ONE Championship ขอบคุณที่ทำให้ที่นี่เปรียบเสมือนบ้านของฉันฉันตื้นตันจนพูดไม่ออกฉันดีใจที่แพลตฟอร์มของ ONE มีพื้นที่ให้ฉันแสดงฝีมือ มาลัยนี้ขอมอบแด่คุณชาตรีขอบคุณมากค่ะที่ให้ฉันเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรสุดยอดอย่าง ONE คุณสนับสนุนฉันตลอดเส้นทางอาชีพฉันขอบคุณเท่าไหร่ก็คงไม่พอคุณทำให้ฝันของฉันเป็นจริงฉันจะเก็บความทรงจำดีๆเหล่านี้ตลอดไปค่ะขอบคุณมากค่ะ โดยบทสรุปตลอด 15 ปีบนเส้นทางนักสู้ของเจเน็ตเธอสามารถคว้าชัยชนะในกติกาคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยไปได้มากถึง 39 ครั้งจาก 51 ไฟท์ที่ลงแข่งขันผ่านการคว้าแชมป์ PAN อเมริกันมวยไทย 2 สมัยและแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทกับแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นอะตอมเวทเฉพาะกาลอีกอย่างละ 1 สมัย ด้วยผลงานความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ที่เธอฝากเอาไว้บนเส้นทางผืนผ้าใบตลอด 15 ปีที่ผ่านมาจะทำให้เธอถูกจดจำในฐานะนักสู้หญิงระดับตำนานตลอดไป ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com และ Instagram ONEChampth.